ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของเพจปลอมของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือตอนนี้คือระบาดมากๆครับก็อยากจะมาแจ้งเตือนนะครับเหล่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับที่บางคนคือไปกดไลค์กันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนนั้นคือเพจปลอมนะครับเพจปลอมคือ คนกดไลค์เยอะกว่าเพจจริงอีกครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วระวังด้วยครับสนับสนุนเพจจริงนะครับทุกคนเพราะว่าเพจปลอมเนี่ยอุ้มอิ้มเชื่อว่าเขานะครับทำเพื่อ น่าจะหวังผลประโยชน์ไหมอ่ะเพราะว่าบางบางบางทีเนี่ยเพจที่ใช้ชื่ออุ๋งอิ๋งเนี่ยคนติดตามเนี่ยเยอะมากเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปเปลี่ยนชื่อเพจไปเป็นแบบเพจหวยเพจการพนันอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนต้องระวังกันดีๆด้วยนะครับอย่างที่อิมบอกนะครับว่าช่วยกันไปกดรายงานกันก็ได้ครับทุกคนเพื่อที่จะให้เพจเหล่านี้ปลิวนะครับซึ่ง โหหลายคนก็คือจัดการมามาแบบปลิวไปหลายเพจแล้วแต่ทีเนี้ยเริ่มกลับมาระบาดอีกหนึ่งครั้งนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพจของพ่อแม่น้องแล้วก็เพจของน้องเองนะครับทุกคนซึ่งเยอะมากจริงๆครับถ้า เขียนเนาะถ้าสมมุติว่าต่อท้ายด้วย FC หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วเป็น FC จริงๆอ่ะอันนี้อิมมองว่าไม่ผิดนะครับคือถ้าเขียนแบบว่าอ่ะ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแฟนคลับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะอันนี้คือคือชัดเจนไงว่าเป็นแฟนคลับว่าเป็น FC แต่บางคนคือเลียนแบบแม้กระทั่งรูปประจำตัวอย่างเงี้ยนะครับทุกคนรูปประจำตัวรูปหน้าปก คือสร้างความ งงงวยเนาะให้กับแฟนคลับ FC บางคนเนี่ยอยากจะทักไปหาน้องอยากจะทักไปโอนเงินให้กับน้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องดูดีๆนะครับทุกคนดูดีๆเนี่ยอย่างเอารูปของอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยไปขึ้นนะครับบอกว่าอ่าเจออุ้มอิ่มนะครับหน้างานเนี่ยคือคนไปกดไลค์ สี่พัน คนนะทุกคน สี่พัน กว่าเยอะมากเลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะปาไป ห้าพัน แล้วเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนดูดีๆครับบางทีเอารูปน้องตอนป่วยเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมาแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเจ้าตัวจริงๆเนี่ย เขาร้องเพลงอยู่นะครับทุกคน เนี่ยสร้างความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเสียหายยังไงก็คือหนึ่งเลยสมมุติว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับตั้งใจนะครับที่จะมาดูลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ดันไปเจอรูปอ่ะอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆเนาะแต่ดันไปเจอรูปที่อุ๋งอิ๋งกำลังนอนป่วยอยู่บางคนไม่มานะครับบางคนก็อ้าวน้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มาแสดงความเป็นห่วงคือเราเคยเห็นคอมเมนต์ทำนองเนี้ยเยอะแล้วบอกว่าอ้าว กะว่าจะไปดูอุ๋งอิ๋งอยู่แต่ว่าอุ๋งอิ๋งนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นคอมเมนต์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนสิ่งที่เราทำได้ก็คือช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนาะอ่ะอุ้มอิ่มเอาขึ้นมาให้แล้วอันนี้คือเพจจริงของน้องนะครับที่องค์กรทำให้เนาะแล้วก็เฟซจริงเนี่ย เฟซจริงของน้องเนี่ยครับทุกคนตอนนี้น้องได้เปลี่ยนรูปประจำตัวเป็นรูปชุดสีทอง แล้วก็ต้องดูผู้ติดตามเป็นหลักด้วยนะครับ ผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งจริงๆเนี่ยมีอยู่ สองแสน กว่าคนแล้วนะครับตอนนี้เนาะแล้วก็เพจเนี่ยก็กำลังจะแสนแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วผู้ติดตามหลักโอ้ทุกคนแต่เพจปลอมคือผู้ติดตามคือเยอะจริง เออเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไงดีนอกจากการไปกดรายงานแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับลงกลุ่มสิ่งสำคัญเลยคือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละช่วยกันกดรายงานกัน และเห็นพี่นิกกี้เนาะทีมงานขอบตาดำเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ นะครับเห็นพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำได้มีการโพสต์เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่า จะเอาจริงๆจังๆแล้วกับเพจปลอมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เนี่ยอาจจะแบบ ไม่รู้ว่าเขาจะจัดการวิธีไหนแต่ว่าก็อยากให้จัดการโดยเร็ววันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยกลัวที่สุดคือกลัวคนโอนเงินไม่ใช่อะไรหรอกครับทุกคนเนี่ยยกตัวอย่างเคสมาแล้วอย่างพี่ดิวธีรพัฒน์เนี่ยพ่อค้าออนไลน์ชื่อดังครับทุกคนก็โดนมาแล้วนะครับทุกคนโดนมาแล้วในเรื่องของการโอนเงินบางคนโอนไปเป็นแสนนะทุกคนนะมันน่ากลัวนะครับบางคนโอนไปเป็นแสนแล้วก็เห็นไหมครับเขียนจดหมายเนี่ยมาด่า นะครับเขียนจดหมายมาด่าคุณแม่มาฟ้องแม่พี่ดิวธีรพัฒน์อย่างเงี้ยครับทุกคนเนี่ยอันนี้คือน่ากลัวมากๆและอุ๋งอิ๋งตอนนี้ถือว่าน้องเป็นคนที่โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะครับก็เลยนะครับจะทำให้คนเนี่ยปลอมเยอะนะครับทุกคนเพื่อผลประโยชน์แหละอ่าหลักๆเลยคิดว่าก็คงจะเป็นเพื่อผลประโยชน์นะครับ คือบางคนเนี่ยพอผู้ติดตามเป็นแสนแล้วผู้ติดตามหลักหลายหมื่นแล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็ มีการเขาเรียกว่ามีการอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามีการเอาไปเปลี่ยนอย่างกลุ่มเหมือนกันครับทุกคนอ่าตอนแรกตั้งชื่อเป็นอุ๋งอิ๋งคนเข้าไปแบบเป็นหมื่น เป็นแสนเป็นพันคนแต่ พอคนติดตามเยอะแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเพจเป็นเพจเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับดูดีๆนะครับแล้วก็ดูชื่อบัญชีเลขบัญชีแม่หน่อยดีๆนะครับทุกคนถ้าไม่มั่นใจก็นะครับอ่าทักไปแฟนเพจเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบอยู่นะครับทุกคนเนาะ นะครับทักไปเลยนะครับทักไปเลยที่แฟนเพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าอันเนี้ย ใช่ของจริงไหมลูกเออก็ก็ก็ถามไปเพราะว่าแอดมินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบเร็วอยู่นะครับ นะครับก็ก็เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละครับทุกคนเพราะว่าอุ้มอิมเองเนี่ยก็บอกได้เท่าที่คนเข้ามาถามจริงๆอ่ะบางคนคือแบบบางคนคือพลาดแล้วถึงค่อยมาถามอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ นะพลาดพลาดนะที่นี้คือหลงโอนเงินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเคยมีนะครับเคยมีเคสแบบนี้อยู่ซึ่งอ่าเป็นแม่ฮักเนาะแม่ฮักอยู่แถวบุรีรัมย์นี่แหละไปเจออุ๋งอิงที่บ้านเลยถ้าทุกคนได้เคยดูคลิปย้อนคลิปดูเก่านะบอกว่าโอนไปเพจนี้อ่ะ ได้รับไหมลูก คือสุดท้ายแล้วคือเป็นเพจปลอมนะครับทุกคน ดูดีๆนะครับแล้วก็ คนที่ทำแบบนี้อุ้มอิ้มมองว่ามันไม่น่ารักนะครับไม่น่ารักเลย แล้วก็ขอให้ทางองค์กรเนาะเอาจริงเอาจังนะครับแล้วคิดว่าเขาก็น่าจะเอาจริงเอาจังแล้วแหละเพราะว่าเห็นพี่นิกกี้นะครับก็ได้มีการออกมาโพสต์เนาะว่า เอ่อ ว่าเจอกันเลยเออเจอกันเลยเพจปลอมนะครับรอบนี้คือเอาจริง เนาะสำหรับทางด้านพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำนะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับทุกคนดูโซเชียลเล่นโซเชียลอย่างอย่างมีสติอย่างทุกคนไปกดไลค์รูปรูปของ ของเฟซน้องอ่ะ เฟซปลอมน้องอ่ะเขาได้เงินแล้วนะครับเนี่ย พ่อพ่อแม่แม่ เขาได้เงินแล้วนะครับ คือเขาได้เงินเต็มๆเลยอ่ะคือตอนนี้มันโพสต์รูปแล้วมันมีเหรียญเข้า มีเงินแบบโบนัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนอืมก็ นั่นแหละครับทุกคนอุ้มก็บอกได้ที่บอกจริงคือบางคนบางคนแชทมาถามอุ้มอุ้มก็พร้อมจะตอบสิ่งเหล่านี้นะครับอุ้มจะเป็นแอดมินที่แบบตอบเร็วที่สุดเกี่ยวกับอ่าทำสมมติว่าคนทักมาถามว่าน้องอุ้มอิ้มเพจอุ๋งอิงอันไหนคะมันเยอะมากเลยอุ้มก็จะส่งให้อย่างละเอียดยิบนะฮะ อันไหนที่เป็นเพจปลอมก็คือก็คือปลอมนะครับทุกคนอืม ก็ต้องดูกันดีๆนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนบ่อยมากๆเลยฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็เอาเรื่องราวของเพจปลอมนะครับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยมาฝากทุกคนคือเมื่อเช้านี้ทางแฟนเพจพ่อแม่น้องเนี่ยก็โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอะเพจพ่อแม่อุ๋งอิงก็คือมาบอกกล่าวทุกคนแล้วเนาะเกี่ยวกับเพจปลอมคือเยอะมากๆจริงๆนะครับก็ฝากทุกคนดูดีๆด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกคนเพื่อเป็นกระบอกเสียงนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ